สวัสดีครับเพื่อนๆมาต่อท่อ PVC โดยไม่ต้องซื้อข้อต่อตรงมานะครับผมเราก็จะใช้เทียนนะครับผมใช้ความร้อน
หรือใช้กระดาษก็ได้
ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันเลยนะครับผม
เอากระดาษมาเผา เดี๋ยวเรามีเทียนเราก็ใช้อย่างนี้ จะได้เรียบร้อยดีด้วยเนาะ ดำก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดออก วิธีต่อท่อเราไม่ต้องใช้ <coughs> ข้อต่อซื้อมาข้อต่อตัวหลายตังค์ เราไม่ต้องใช้ นะ ใช้มือพอรู้มันนิ่มแล้วเราก็ยัดเข้าไปนะหมุน ใช้มือหมุนให้มัน เสียดายไม่ได้เอาขากล้องมาวันนี้ โอ้ เสียดายมากเลย เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะ พอ นิ่มนิ่ม นี่เรียบร้อย นี่ ได้แล้วได้แล้ว นี่ พอเราต้องการ ให้มันลงตรงนี้ ถ้าเราไปซื้อข้อต่อมา ตัวหลายตังค์และคือกาวมีอีก เราไม่ต้องใช้ แล้วท่อนี้เราก็ยัดเข้าไปนี่เลย โอเค เรียบร้อย จุดหนึ่งจุด จุดต่อไป เรียบร้อย จุดหนึ่งจุด จุดต่อไป